สวัสดีครับ แฟนๆ สิงห์เอกมัยไทยลีกที่น่ารักทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมครับ ห้า แนวรุกชาวแซมบ้าบราซิลครับ ที่เปิดตัวกับทีมใหม่ในศึกรีโว่ไทยลีกได้แบบสุดไฉไลเลยครับ โดยต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าขึ้นชื่อว่ากองหน้าชาวบราซิลเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่ขายได้เสมอในศึกฟุตบอลไทยลีกบ้านเรา ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีกี่ซีซั่นกี่ฤดูกาลก็ตามครับ และในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี้ก็เช่นกันครับ แค่เพียงนัดแรกของฤดูกาลครับ เชื่อหรือไม่ว่าทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตูจากนัดแรกครับ จากทั้งหมด แปด เกมครับ มีถึง สิบสาม ประตูครับ ที่ถูกผลิตมาจากฝีเท้าแนวรุกชาวบราซิล ที่พาเลทยิงกันสนั่นศึกรีโว่ไทยลีกเลยครับ และในจำนวนนี้ครับ มีหลายคนที่เพียงย้ายเข้ามาร่วมทีมใหม่ด้วยนะฮะ รวมถึงมีนักเตะที่ import มาจากต่างประเทศด้วย ซึ่งจะมีใครบ้างนั้นครับ ไปติดตามในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณบทความจากบอลไทย ดอท คอม ด้วยครับ ที่เอื้อเฟื้อบทความดีๆอย่างนี้ให้กับเราครับ มาที่คนแรกก่อนเลยครับแฮมิลตันโซอาเรสครับหนึ่งใน list ของเราที่ไม่เคยค้าแข้งในไทยมาก่อนเลยฮะสำหรับแฮมิลตันโซอาเรสครับดาวยิงชาวบราซิลวัย สามสิบ ปีครับที่สามารถเอาชนะใจโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลกุนซือใหญ่แห่งหนองบัวพิชยะได้ในช่วงตลาดนักเตะก่อนหน้านี้ครับในการส่งโปรไฟล์ส่วนตัวเพื่อมาเล่นในไทยลีกกับหนองบัวพิชยะและแฮมิลตันครับเป็นอดีตกองหน้าของคัสมาครับทีมดังในศึกฟุตบอลของประเทศคูเวตและก็ไม่ทำให้โค้ชวังกับแฟนๆของพระยาไก่ชนต้องผิดหวังครับเมื่อเขาเหมาคนเดียว สอง เม็ดเลยฮะในเกมที่หนองบัวพิชยะครับเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับซึ่งฟอร์มการเล่นที่อาศัยความสูงใหญ่เป็นประโยชน์มากๆเลยครับมีทั้งการพักบอลเก็บบอลได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากเรื่องการทำประตูได้ทุกรูปแบบแล้วครับก็ทำให้เขาครับถูกไปเปรียบเทียบกับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินครับกองหน้าทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันครับในศึกพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวมาที่คนที่สองครับเฟเรราดอสซันโตสครับหรือตาอัวครับนับเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากๆครับสำหรับศึกรีโว่ไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับหลังจากเจ้าตัวกดไป ยี่สิบสอง ประตูให้กับนครปฐมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีกสองหรือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับจนได้รับตำแหน่งรองดาวซันโวประจำลีกมาครองเลยฮะและสุดท้ายครับกองหน้ากึ่งปีกชาวบราซิลคนนี้ครับก็ตกลงปรงใจมาร่วมทัพกับต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟ ซี ในซีซั่นนี้ครับเขาได้รับโอกาสร่วมเล่นกับวิลเลนโมต้าครับกองหน้าเพื่อนร่วมชาติครับและทำผลงานได้อย่างดีทั้งคู่เลยฮะเมื่อแบ่งกันไปคนละหนึ่งประตูครับช่วยให้ต่อพิฆาตเปิดตัวด้วยการมีหนึ่งแต้มครับกับการพบทีมใหญ่อย่างเมืองทองยูไนเต็ดได้สำเร็จครับมาที่เดนนิสมูริโลครับกองหน้าจอมโซโล่ชาวบราซิลวัย ยี่สิบเก้า ปีครับเจ้าของตำแหน่งรองดาวซันโวในศึกไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับด้วยจำนวน ยี่สิบเอ็ด ประตูครับเจ้าตัวย้ายจากนครราชสีมา เอฟ ซี ครับมาอยู่กับฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ครับในช่วงแรกครับใครๆหลายคนก็กังวลว่าโค้ชเตี้ยครับจะมีคู่มือการใช้งานมูริโลหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาครับส่วนใหญ่เขาจะร่วมงานกับโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายยูไนเต็ด พี ที ที ระยองและนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แต่ผลงานของมูริโลในเกมแรกครับในสีเสื้อของฉลามชลครับที่เปิดบ้านเสมอกับแชมป์เก่าอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็บ่งบอกได้ดีว่าเขาสามารถร่วมงานกับใครก็ได้ครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโค้ชโจครับเพราะเขามีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วที่เพียบพร้อมมากสำหรับตำแหน่งกองหน้าเลยฮะทั้งยิงคมหาตำแหน่งได้ดีเก็บบอลดีพักบอลดีเล่นลูกอากาศได้ดีแถมมีความขยันอีกด้วยถือว่าครบเครื่องในคนเดียวเลยฮะและยังรวมถึงการเชื่อมเกมได้ดีอีกด้วยฮะก่อนที่จะเปิดตัวด้วยการยิงหนึ่งประตูครับพร้อมกับทำโซโล่กีตาร์ดีใจตามสไตล์เจ้าตัวครับตั้งแต่นัดแรกในศึกรีโว่ไทยลีกเลยครับมาที่คนที่สี่ครับเอวันโดปาริต้าครับศูนย์หน้าจากโปลิศเทโร เอฟ ซี ครับโดยคนนี้ครับเข้าตำราซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับหรือถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาเกจิวงการหมัดมวยก็คงต้องใช้คำพูดว่าซ้ายลงลงขวาลงพยาบาลเลยครับสำหรับการเปิดตัวในสีเสื้อโปลิศเทโร เอฟ ซี ของเอวันโดปาลิสตาหัวหอกวัย สามสิบสาม ปีชาวแซมบ้าคนนี้ครับโดยเจ้าตัวยิงไกลสุดสวยทีเดียวสองลูกเลยครับระยะประมาณ สามสิบ หลาทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาแบ่งการทำงานกันเป็นข้างรับประตูในเกมที่มังกรโล่เงินครับบุกไปเสมอทีมใหญ่อย่างการท่าเรือ เอฟ ซี สามประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานับเป็นการเปิดตัวสุดงดงามเลยทีเดียวครับสำหรับเอวันโดปาลิสตาอดีตกองหน้าสุโขทัย เอฟ ซี และเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เท่าไหร่นักก่อนหน้านี้ครับซึ่งไม่แน่ว่าครับ ดี เอ็น เอ ของเขาครับอาจจะคลิกตรงกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ก็เป็นได้ครับแล้วมาปิดท้ายที่เดเลครับศูนย์หน้าจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อจูเนียร์มาปูกูครับกองหน้าชาวคองโกไม่สามารถทำผลงานได้ประทับใจกับการลงเล่นให้กับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มเมื่อช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาครับซึ่งไม่สามารถยิงประตูได้เลยสักลูกครับทำให้ราชันมังกรครับต้องตัดสินใจเปลี่ยนกองหน้าชาวต่างชาติอย่างเร่งด่วนครับและหาตัวผู้เล่นที่ใช้งานได้ทันทีชนิดแกะซองใส่น้ำร้อนและอร่อยทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายซึ่งนั่นเป็นเหตุผลของการย้ายมาสู่ราชบุรีของวันเดเลมาลินยาวครับอดีตกองหน้ากิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่ย้ายมาร่วมทีมราชันมังกรด้วยสัญญาสองปีครับก่อนตลาดจะปิดลงแทนที่มาปูกูที่เพิ่งย้ายเข้ามาและเดเลคนนี้ครับดาวยิงบราซิเลียนวัยสามสิบสี่ปีครับก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังครับเมื่อยิงได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกของเกมแรกในฤดูกาลนี้เลยครับในเกมที่ราชบุรีมิตรผลครับบุกไปเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์จากการเข้าฮอตในกรอบเขตโทษที่เขาถนัดเรียกว่าการแก้ปัญหาอันนี้ครับเป็นการตอบโจทย์สุดๆเลยครับของราชันมังกรครับหลังก่อนหน้านี้ที่มีเกมรุกที่ฝืดเคืองก็แฟนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับพวกเราด้วยนะครับและฝากแฟนเพจสิงห์เอกมัยไทยลีกของเราด้วยนะครับเข้าไป search ใน YouTube เลยครับเป็นภาษาไทยครับสิงห์เอกมัยไทยลีกกดไลค์และตั้ง see first ช่อง YouTube สิงห์เอกมัยไทยลีกของเราด้วยนะครับ Subscribe และสั่นกระดิ่งรอไว้เลยครับเพื่อที่ทุกท่านครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเราอีกครับ